สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับในวันนี้ ยินดีต้อนรับพี่น้องในเชียงรายครับ มาศึกษาดูงานแล้วก็มาซื้อพ่อแม่พันธุ์ ไปทดลองเลี้ยงนะครับสองชุดนะครับในพาเจ้าตัวเล็กมาด้วยเลย นี่ตัวเล็กจำสนครับนะครับ มาดูงานฟรีครับผมนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็บอกได้นะครับ ที่ฟาร์มเรานะครับ ยินดีต้อนรับเปิดดูได้เลยครับ เปิดดูได้เลย เปิดให้ให้ตัวน้อยดูได้เลยครับ เปิดฝาดูได้เลย เออแล้วสุดยอดครับ นี่อันนี้อันนั้นบอโตเม่ครับผม ฟาร์มเราก็มีหลายรูปแบบไม่ให้ดูนะครับผมนะครับ นี่ จำสนชอบดูหนูครับ <laughs> ที่ฟาร์มเราเลือกได้เต็มที่ครับนะครับ บริการเหมือนกันเองนะครับนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นครับนะครับผม พอดีพี่เขาโทรมานะครับก็จะเข้ามา ดูงานแล้วมาเอาหนูไปทดลองเลี้ยงนะครับสองชุดนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม ดูได้เลยครับ ที่ฟาร์มเรามีหลายรูปแบบมาให้ดูนะครับนะครับ บอกคุณแต่ละรุ่นนะครับ ทำไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหนูคอนโดนะครับฝั่งนี้นะครับ หนูคอนโดนะครับ ด้านในเป็นหนูคอนโดนะครับนะครับ
น้องเปาไปให้น้องเปาไปให้
นี่เป็นเลี้ยงหนึ่งต่อสองห้องผสมนะครับฝั่งนี้นะครับนะครับ นี่จำสนครับจำสน <laughs> ชอบดูหนูครับไม่กลัวครับนะครับ ไปดูพุ่นเลยนะครับเอออันนั้นจะเป็นบอตปูครับพี่ไปดูได้เลย ครับอันนั้นมีมีคุณไว้หลายหลายห้องครับผม
น้องเปา
นะครับ
ไปให้นะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมเยือนนะครับนะครับ
อืม
ในจำสนเรา ชอบดูหนูครับ ลองตกบอเด้อ
ตกบอกให้นางคนละกะ
สุดยอดครับ
จ้ะ
นี่
เนี่ยคนนี้อยู่
ไม่กลัวหนูครับตัวเล็กนิดเดียวครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มนะครับผมนี่ แข็งแรงมากครับนี่ ยกเก้าอี้เดินดูหนูเลยครับเนี่ยตัวเล็กครับนะครับ แข็งแรงมาก
แรงขนาดนี้
<laughs> ไม่กลัวอะไรสักอย่างครับเนี่ยโอ้โห มาถึงมาดูหนูเลยครับเนี่ยสุดยอดเลยครับเนี่ย นี่ ชอบดูมากนะครับ นี่ เยี่ยมเยียนที่ฟาร์มได้นะครับ ไปซื้อมากันมาดูงานที่ฟาร์มได้ฟรีนะครับ มีให้ดูหลายรูปแบบนะครับนะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ จองไว้ได้นะครับผมรุ่นนี้ช่วงนี้รุ่นใหญ่หมดนะครับแต่รุ่นเล็กนะครับผม มาดูงานได้ฟาร์มได้ฟรีเลยนะครับผมนะครับ บริการกันเองครับนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ